เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปตรงนี้
ช่องช่องไปเลย
ตอนนี้เรามาอยู่ใน
นะพี่
บ้านเวียงทองนะฮะน้ำท่วมเต็มไปหมดถึงหลังคาบ้านถึงหลายหลังนี่ก็มาถึงบ้าน
พี่ ราคาซอยใหญ่ไหม
พี่ชื่ออะไรนะ
ที่เราจะไปตามถนนเนี่ย
นี่ผมครับ
พี่นิคมอยู่กันกี่คนบ้านหลังนี้
ตามตามคนนั้น
สามคนแล้วกินข้าวครั้งหลังสุดมื้อมื้อไหนแต่วานนี่แหละ
มันมันซอยใหญ่ มันไปได้ที่เราจะไป
กับตะวัน
เขามาไม่ได้โทรหาแล้ว
นะอันนี้เอาเอาน้ำให้นะ
เรา เราวนไม่ตรงนั้น
ได้
แล้วก็
ครับครับ
วนวนวนข้างหลัง
ข้าวนะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาให้อีก
เพราะว่า
ครับผม
นะอยากมาทุกวันแต่มันมายากแล้ว
มันมันมันจะยากตอนที่เรา
มันลำบาก
ก็
เราเนี่ย
เนาะ
ผมจะพยายามไปช่วยทุกที่ที่
เรา เราวิ่งตามน้ำมา
ที่มาลำบากนะ
แต่ถ้าเราวิ่งสวนน้ำได้
สู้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  นะ คุณลุง นี่อยู่บ้านเดียวกันแหละ
ผมอยู่หลังเนี่ยครับ
หลังนี้กี่คนอยู่กันกี่คน
สี่ครับ
สี่คนเอาข้าวไปหนึ่งสอง
เดี๋ยวเอานี่เข้าไปกันทางไหนกันเนอะ
เอาไปเอา
เรือ
แต้มเดี๋ยวเอานี่ก็ได้แต้ม
ไปแปดกล่องนะให้กินพอสองมื้อนะ
ง่าย เออครับเอาแดะห้อนแก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
สี่
โอเค ท่านระวังดี
เรือมันจะไป จับไว้
อ่าลุงลุงเอาเรือมาข้างๆเลย
น้ำน้ำ
อ่า
น้ำน้ำแพ็คไหม
เนี่ยฮะอยู่กันไม่รู้อยู่ได้ไงเนี่ยใต้ชั้นล่างของบ้านก็คือน้ำท่วมมาถึงขนาดนี้นะ
นะฮะ เอานั่งร้านขึ้น ยังอยู่บนนั่งร้านหนึ่งครับมันน่ะ
ฮะ ผมเอาข้าวใส่เรือนะ แล้วก็
ลุงน้อยไปบ่ได้จะกอ
น้ำนะครับ สู้ๆนะ
ลุงน้อย
ครับผม
พระประธานไปบ่ได้จะกอ
ทุกทุกคนเป็นห่วง นะแล้วเดี๋ยวหมอจะเข้ามาหาอีกนะครับนะความจริงอยากจะมาทุกวันนะแต่ต้องไปทุกที่แล้วที่มันลำบากอย่างนี้กันนะ สู้ๆนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปไปไปบ้านทักษิณ
เดี๋ยวเราจะ
กัน
ค่อยๆเกาะไป
อ๋อค่อยๆเกาะ
เออไป
กันกันออกมานั่งข้างนอกดีกว่า
หันหัน หันหน้าไปทางนู้นเลยครับ
เออ
เราต้องหันหน้าดูนะ
นี่เป็นความ ไม่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะท่านระวังหัว
เอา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 หัวเรือเข้าเลยครับ
เราเข้า
ดึงดึงดึงเลยครับ
เราจะมุดเข้าไปเหรอ
ครับครับเราจะมุดเข้าไป
อ๋อดึงหมายถึงว่าให้
ครับ
ดึงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เอาเอาเอาเรือเข้าข้างใน
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
ครับหักกันหักกัน เดี๋ยวผมจะดึงไปแล้วทีนี้เราจะมาเกาะเสาฝั่งนี้
ฮะ
อ่าเกาะเกาะไปแล้วก็จะลอดลอดเชือกครับอย่าข้ามเชือกนะ
ลอดเชือก
เชือกตัวนั้นเราจะลอด
ฮะ ออกไปแล้วเราเนี่ย
เอาเอาดึงเชือกขึ้นขึ้นที่หัวเลยด้วยครับ
ฮะ ดึง
ยกเชือกหน่อย
อ่ะมันกล้องมันกล้อง
ดูเจ้าตัวเล็กจะอยู่ยังไงนะ
ระวังมันไปปุ้งไปปุ้งนะ
อ้าว
นะ
ปล่อยแล้วนะ
กระดิกหางดีใจใหญ่ อาจจะไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน
บ้านนะนั่น จ้องก่อนนะเต็มแล้วนะ
ที่ฮะ อ๋อเข้ามาดีแล้วออกนี่ง่ายเลย
ออกบ้านหาไหน
เอาไอ้ตัวเล็กไปด้วยดีไหมเนี่ยไปไหม
สวัสดีเจ้า
ไปไหม เดี๋ยวหมอเอาไปเลี้ยงให้ เดี๋ยวน้ำลงแล้วค่อยเอามาคืน
ระวังนะคะ เราไม่
นั่งได้ดีใช่ไหม สวัสดีครับ
เออ ว่ามีสิน
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา สวัสดีครับ
ให้ลูกจะได้เกียกอยู่ให้
นี่อีกหลังนึง
หน่วยพอเกียกก็หน่วย
ฮะ
ลูกเกียกก็
อ๋อ
ดึงเลยพี่ดึงเลย
ตรงนี้คือตรงจุดที่เขา
จะเกาะไว้ครับครับใช่
แถวเนี้ยค่ะ
ดึงเลยพี่ดึงเลย
ดึงเกียกเข่งๆนะมาผม
มันจะเกาะหางเรือไว้ เมื่อกี้มัน
เออไปเลย
ปล่อยเลยพี่
เออถ้าไปถึงนั้นก็ง่ายแล้วก็นี่
เดี๋ยวไปหา
เออ
จุดนี้คือจุดที่
ที่ที่
ขอความช่วยเหลือ
จุดที่ขอความช่วยเหลือ ดูไก่ขึ้นไปอยู่บนหลังคา
เปลี่ยนหลังแรกแล้วที่แรกไม่นะ
ระวังหัว
เดี๋ยวไปพูดแล้วไปง่ายแล้วก็ไม่
นี่บ้านแถบหลังนึงแหละ อยู่กันกี่คน
ฮะ สิบคนเจ็ด เจ็ด นะพี่ จำกันไม่ได้เหรอ
อ๋อจำได้กระเจ้า
ฮะ จำกันไม่ได้เหรอ พี่จะปล่อยผมไปลอยไปได้
โอเคนะ ครับแล้วเดี๋ยวจะไปความจริงอยากจะมาทุกวันแต่มันเข้ามายากเลยเราต้องผมต้องไปช่วย
ผมไม่รู้นะบ้านพี่อยู่
มันเข้าลำบากนะ สู้ๆนะ
เดี๋ยวเราจอดนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวฝากเรือเข้าไป
ให้กำลังใจนะ สู้ๆสู้ๆ
มาคือ มาคือปัญหาก็ไม่ท่วมเจม ไปบ่ได้พ่อมาตรงนี้
ไปไปที่มาไหนก่อน
มาเนี่ย
ลาดนี่เหรอ
อ่า
สวัสดีครับ
กี่คนเอาฝากกี่คน
สามวันพี่
บ้านปัญหา
สามวัน
สี่ห้าคนเลี้ยงครับ
ห้าคนเรือนกี่คนประมาณกี่คน
หกเจ็ดคน
ช่วยตั้งแต่วังหงส์
ปัญหา
ไม่ ปัญหาสี่ห้าแล้วห้าแล้วนี่เห็นดี
เขา ผมบอกให้เพื่อนผม
เลี้ยงเราหนูเรา
สี่
เจ็ดคน
หก
เอาเครื่องมาก็พอบัง
หนึ่งสองสามอ่ะ
จะได้ครับ
โอเค
จะได้ครับ
อ่าเผื่อเผื่อไปหน่อยอ่ะ
รถไม่ให้เลยเนี่ย
น้
ไม่ที่เลยนะอืม
แล้วน้ำมีก่อน อ่าเอาไปครับอ่าน้ำ
ครับน้ำน้ำหมูหมี
อ่าน้ำอ่าน้ำอ่าโอเค
ก็อยู่ดิ
นะสู้ๆนะ
ทำไมไม่โทรไปที่หาผม
ฝากความคิดถึงทุกคนเนอะ
ทำไมไม่โทรไป
บอกว่า บอกว่าหมอเป็นห่วงนะ
นี่ยังยังไหนแกม
ถ้าถ้าน้ำท่วมโทรไปหาผมเลย
ยังยังวันวันนี่นี่ล่ะวันปัญหา
ำมันก็หากับบนห้วนพวกเราไปตัง
ครับผมสายมันจะเร็วกว่า
เราว่าลุงศิลป์ได้ละ
มันมา
ผมเอาเรือผมวิ่งมา
เออว่าใน
ได้แล้วหมด
เร็วกว่า
บ้านเลนเลนได้ละ
ได้แล้วหมด
ครับ
อ่ายังยังสองหลังนี่บ้านเปียแล้วก็
ขึ้นมาปุ๊บผมวิ่งลัดมาเลย จบเลย
น่ะไปนี่ละ
นะ
จะไปต่อนี่
อากาแฟเฮ้ยเพื่อนบ้านพี่เด้อ
แล้วรถดู
ตามมันไปอ่ะไปครับขอบคุณมากครับ
ก็เนี่ยไปเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆนะ
อ๋อเออ
รถยนต์ก็ท่วมครับรถจะท่วมกันหมดเลย
ฮะ ฮะฮะ
ไปออกไม่ได้
ฮะ
เอาบ่ทัน
มาวันแรกผมไปช่วยเขาที่ วังหงวังหงน้ำท่วมมากเลยแล้วทีนี้
แล้ว
ครับ
เชิญนะเชิญ
เอาเอาหมอเลยครับ
แล้วสาวน้อยอยู่ชั้นอะไรเนี่ยลูก
อันนี้เพื่อนเดียวกัน
เรียนชั้นอะไร ชั้นอะไรครับ ต้องแล้วช่วงปีช่วงนี้ทำไงอยู่บนบ้านต้องอ่านหนังสือบ้างนะ นะเอาหนังสือมาอ่านมาทำการบ้านบ้าง นะสู้ๆนะและอย่าไปซนอย่าไปเล่นน้ำมากนะคะต้องระวังอันตรายด้วย นะ
ครับถ้าถ้าพี่มีอะไรพี่โทรหาเลย ครับโทรไปที่เบอร์ที่ร้านเลย หรือว่ามีไหม มีเบอร์ร้านไหม เบอร์มือถือ
นี้กันนะ
ไปจดเลยพี่ไปจดไว้เลย
มีอาการกะเลยนี่หายเนี่ยเดี๋ยว
เออจดเลย <laughs> ลูกค้าผม
อ๋อ
อ่ะ ผมไม่รู้ว่าบ้านแกอยู่นี่ ไม่มีใครบอก
ไหนนักเรียนมานี่ดิ มาได้มาได้หรือเปล่า
อ้าวมามาหาหมอพี่เถอะโอ้โห มาเลยมาเลย ลึกไหม
พี่น้องกันเหรอคะเนี่ย
เกาะเรือเลยครับเกาะเรือเลย
เป็นญาติ เรียนเรียนโรงเรียนอะไรลูก มารีรัตน์เจริญราษฎร์แล้วปีหน้าจะเรียนที่ไหนต่อหรือเจริญราษฎร์
ต่อนารี
โอเคเอาให้ได้นะ แล้วหนูโตขึ้นจะเป็นอะไรลูก อยากเป็นอะไรครับ แล้วถ้าถามตอนนี้เป็นอะไรดี เป็นอะไรดี โอเคงั้นตั้งใจให้ดีนะเรียนให้เก่งๆนะเดี๋ยวสอบเรียนต่อครูได้มาเอารางวัลนะครับ มาเอารางวัล
เอา เอาเป็นหมอไม่ดีเหรอฮะแบบเป็นหมอแบบหมอทศไม่ดีเหรอช่วยคนนี่
แล้วลูกนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหก สองสี่สามห้า พี่โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ผมไม่เคยปิด ครับ เอาจนโทรศัพท์ตายเป็นคนละข้างเลยถ้าไม่ผมตายก็โทรศัพท์ตาย เออผมรู้แล้วเข้าเข้าซอยนี้ซอยนี้มารู้ ผมผมผมจะไปช่วยบ้านยายนั้นเข้าตรงไหนไม่รู้
ไปแล้วค่ะฝากฝาก
อ๋อ
เรือเข้าไปเมื่อกี้ละ
แล้วเราไป
เราไปทางนี้เลยตรงนี้เลย
อ๋อครับ โอเคงั้นเดี๋ยวนะ
ตรงนี้เป็นหมู่ที่เท่าไหร่นะ หมู่เก้า
เอาเอายกยกเชือกขึ้นเพราะว่ามันมันจะติดเรือ
หมู่เก้านี่หนักที่สุดแล้วยังครับ
หนักที่สุดเลย
บ้านผู้ใหญ่เก่าปะคะ
ใช่ค่ะ
ข้ามเลยด้วยข้ามข้ามเรือมาเลยครับช่วยช่วยช่วยกันจับเลยครับ
โอเคสู้ๆนะ ยังมียังมีมาม่าไหมเอามา
เอาเอา
เอาสาวน้อย
นี่นี่นี่มาหมอแล้ว
รับ ยศนะหนึ่งสอง
ขอบคุณขอบคุณครับ
เออเอามาม่าตุนนะเวลาไม่มีอะไรอย่างน้อยก็ได้มาม่านะนะนะ
มากับไข่
ถ้าถ้าถ้าพี่ไงเพื่อถ้าแถวนี้เขาต้องการคนก็เดี๋ยวโทรไปโทรไปที่ผมเลยครับเบอร์ผมแหละครับเกิดว่ามันไม่ทันนะ
แล้วเจอกันแล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายลูกอ่านหนังสือด้วยนะ
ครับโอเคพี่ได้ทั้งตกปลาได้ทั้งช่วยคนเดี๋ยวเราจะออกออกซอยนี้
เรามีมือขับเรือชั้นดีที่จะส่งไปเป็นทหารเรือ
โอ้โหผมไม่เป็นทหารนะครับ
เอาไปขับเรือดำน้ำ
ผมผมมาช่วยคนแบบหมอดีกว่า
ตรงไปทางนี้
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมสงสารไก่ท่านระวังนะอย่าอย่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปนอกเรือเด็ดขาด
เอาน้ำไหมครับ
ระวังสังกะสี
น้ำน้ำอ้าวขอครับ
ระวังระวังระวังแล้วมีข้าวแล้วยังอยู่กันกี่คนนะ
โอ้รถน้ำไม่ท่วมเลยเดี๋ยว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 ผมหันหัวเข้าไปเนาะเดี๋ยวผมหันหัวเข้าไปดิ
โอ้ย
รอเข้ากันเด้อ
อยู่กันกี่คนนะครับสามคนอ่ะ
แต่กี่คนนั่นไหนฮะก็เมยเนาะ
พี่น้ำน้ำ
น้ำน้ำลอยไปแล้วเจ้าสองขวด
นั่นน่ะสองขวด
สองขวด
ลุง
หลายคนนี่
ครับครับ
ได้ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฮะ
เอาเข้าลมกัน
ฮะฮะเราเข้าร่มก่อน
เอาเข้าลม
เดี๋ยวเข้าร่มก่อนครับ
เอาไหวห่อน
เดี๋ยวนังไอ้หายหมด
ดูว่าน้ำเยอะแยะคิดว่าน่าจะเย็นแต่ความจริงร้อนมากเลยนะเพราะเราอยู่กันกลางแดด
เอาเข้าห่มมาเลย
เข้าห้องก็
เดี๋ยวไปคุยกันนู่นก็ได้
ขอโทษท่าน
เอรถนี่ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวให้หมอไปนะ
ออกไม่ทันครับ
ออกไม่ทันนะเนี่ยรถที่ออกไม่ทันก็จะติดอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย เมื่อวานน้ำสูงกว่านี้ไหม
สูงครับ
แล้วฮะ มา กี่คนอยู่กันกี่คน ทั้งหมด
ห้าหลังเจ้า
ห้าหลัง ประมาณกี่คน เดี๋ยวฝากไว้ให้แล้วกันนะ
ของยาของยาสามนะนี่อันนี้สี่
เจ็ด
เจ็ดละ บ้านบ้านแถวเนาะ
บ่ไปไปตังนี้ไปตรงกลางนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวฝาก
เดี๋ยวเขาต้องไปตังนี้ก่อน
จะฝากไว้กี่บ้าน
งั้นนี่กี่คนเนี่ย นับกี่คนมา
เอาข้าวเลยครับนับข้าวเลย
สิบสองสิบสอง นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปช่วยหลายบ้านนะฮะแบ่งแบ่งกัน
บ้านเย่หกคน
อันนี้แปด
แปด
เคลียร์กันไปต้องแยกเคลียร์ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ฝั่งนี้นะคะให้ฝั่งนี้
จับเลยครับเชิญเชิญนะจับเชื่อกันเอาไม่ไม่ต้องจับเดี๋ยวพี่ผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆนะ เอาน้ำเอาน้ำ เอาน้ำอีกครับ โอเค นะแบ่งๆกันนะ
บ้านไหนบ้านแม่มือ
จะฝาก
เอาไปเพียยายเมยเลย ถ้าเข้าไปบ่ได้เดี๋ยวเอาไปเลย
เกือบไปกี่คน
ตรงไหน
โอเคครับนะขอบคุณครับ
เอาไปให้
เอาละเอาละพอละเดี๋ยวจะเผื่อไปแจกที่อื่นแถม
ไปให้โคอันนี้ขี้โคนร้อนสองแหละ
อันนี้อันนี้สองของนอกบ้านทั้งสองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ไปกี่กล่องแล้วพอแล้วยังฮะ
เจ้า
ผมสองหลัง
เอาไปนะ
ครับผม ครับผม อย่าอย่าอย่าเก็บไว้นะฮะถ้าเก็บไว้เนี่ยมันบูดอ่านะเพราะฉะนั้นเอาพอดีกินก่อน
เอาเจ๊มาเลยไหม
น้องตกลงกี่คนนะที่บ้าน โอเค ไม่แล้วที่ที่เราแจกให้แปดแรกนี่ไปให้ใครเนี่ย ไม่ไม่ต้องเก็บไว้เยอะนะมันจะบูด
อันนั้น จอย จอย อันนี้ของวัดป่า หมอไปที่วัดป่า หมอเอาหอมปูนนั่น
พอแล้วเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่พอให้ที่อื่น
ทางนู้นมันไกล
บอกเพิ่มบ้านบ้านออกมันออกมาบ่ได้เนี่ยปูนแกนอนที่เตียงเท่านั้น
เดี๋ยวเรากันไปละไปละ
ขอบคุณเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวมันไม่พอต้องเราต้องไปที่ลึกๆอีกเยอะเลย น้องๆพอกันเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยว
เอาไอ้คนตรงนั้นอีกสามสี่คนอ่ะ
ไม่มันเป็นที่มันเยอะมาก
เรา จะให้ของเยอะตอนแรก
ก็นั่นสิ
สองสี่สี่สี่เป็นแปด
อ๋อบ้านอ้อยของที่ลุงลอกคุณน่ะ บ้านลุงลอกคุณไหน
บ้านไผ่
บ้านลุงลอกเขาเดินอ้อมมาเอานี่ไหนเรียกไปจะไปจะไปจะพูดดิ
หนุ่มลอกหนุ่มไผ่
เขาเขาเขาจะเดินรับมานี่
เขาอยู่ตั้งลุงลอกที่บ้านนั่นคุณไหนตั้งตั้งหนอกคุณไหนเส้นบ้านป้าแว่นคุณไหน
ไม่ได้ไปไหนนี่นะมันก็แว่นนะ
เดี๋ยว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 